ณรงค์ปิติสิทธิ์นะครับขอ ยืนไว้อะไรท่านสักหนึ่งนาทีหน่อยนะครับผม ตำรวจกล้าของเรานะครับและก็ขอให้กำลังใจตำรวจไทยทุกท่านนะครับผม ขอหนึ่งนาทีครับ ขอบพระคุณครับ ก็ขอให้กำลังใจกับครอบครัวของท่านนะครับแล้วก็ตำรวจไทยที่กล้าหาญทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ แล้วผมก็ขอชมเชยด้วยใจนะครับ ตำรวจ สมุทรปราการโดยเฉพาะท่านผู้กำกับสภ.เมืองท่านมาทุกวันนะครับปรบมือให้กำลังใจท่านด้วยนะครับ และอีกคนนะครับเราอยากสนับสนุนท่านจริงๆเลยนะฮะท่านเกษียณปีปีหน้านะครับผมใครครับ อยากสนับสนุนท่านให้มาทำงานรับใช้พี่น้องทางการเมืองนะครับ พลตำรวจโทคำรมคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนะครับผมคนนี้เราอยากได้ท่านมาทำงานการเมืองรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับอยากได้คนแบบนี้นะครับ ขอเสียงคนรักประชาธิปไตยดังๆครับ ขอเสียงคนรักท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรดังๆครับ แล้วขอเสียงให้กำลังใจฝากความคิดถึงท่านอยู่เสมอคือพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรครับ ขอบคุณครับ ท่านครับเมื่อ วันสองวันมานี้นะครับได้เกิดเหตุการณ์ที่ คนไทยไม่อยากให้เกิดขึ้น มันเป็นความบ้า ของคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งนำโดยคนซุปเปอร์บ้านะครับผม คนซุปเปอร์บ้าคนนั้นตอนนี้ ชื่อเสียงเขากระฉ่อนไปทั่วโลกแล้วนะครับ เพราะมีคนเดียวที่กล้าประกาศว่าจะปิดกรุงเทพ จะปิดกรุงเทพทั้งเดือนมกราคม หมายความว่าพอสิ้นปีไปเริ่มต้นศักราชใหม่ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราคนไทยทั้งประเทศและคนทั่วโลกจะตะลึง กับ คนกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจหารว่าจะปิดกรุงเทพพระมหานครเมืองหลวงของราชอาณาจักรไทย ยอมไหมครับ เรามีองค์พระมหากษัตริย์มา ไม่เคยมีพระองค์ใด ซึ่งกล้าหาญชาญชัยว่าจะปิดเมืองหลวงของตัวเอง นี่มันเก่งกว่าในหลวงนะ มันแซงหน้าในหลวงแล้วนะเนี่ย แล้วทหารอยู่ที่ไหนครับ พลเอกธนศักดิ์ท่านอยู่ที่ไหน ผู้บัญชาการทหารบกอยู่ที่ไหนพลเอกประยุทธ์ พลพลอากาศเอกอะไรอ่ะ ผู้บัญชาการทหารอากาศผู้ผู้บัญชาการทหารเรืออยู่ที่ไหน ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ที่ไหน ทำไมให้คนอย่างไอ้เทือกอ่ะ คนบ้า มันกล้าประกาศอันนี้ออกมา มันบินในหลวงโดยชัดเจนนะครับนี่ แล้วทหารกล้า ของสถาบันอยู่ที่ไหนครับ ฝากคำถามดังๆไปถึงผู้บัญชาการทหารบกนะครับพลเอกประยุทธ์ ในนามฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เสียภาษี จะปิดเมืองหลวง แล้วบอกด้วยนะว่า ใครถ้าไม่เห็นด้วยให้ออกจากไปออกจากกรุงเทพไป คนที่อยู่ คนที่อยู่ต้องเป็นคนที่ เข้าไปในม็อบและสนับสนุนม็อบของเขา ท่านคิดยังไงครับ ฝากคำถามไปถึงคนกรุงเทพ ทุกคน คนที่อยู่ในม็อบ มีสติได้หรือยัง แล้วคนที่ไม่ได้ไปม็อบคนกรุงเทพที่อยู่เงียบๆอยู่ในบ้านอยู่หน้าทีวีคิดอย่างไร ถึงเวลาหรือยังที่ท่านจะออกมา ประกาศศักดิ์ศรีของตนคนกรุงเทพว่า ไม่เอากับมันไม่เห็นด้วยกับไอ้กำนันบ้า คนใต้ ที่ไม่เห็นด้วยกับสุเทพเทือกสุบรรณที่ไม่เห็นด้วยกับสิบเอ็ดกบฏเนี้ย ท่านมีศักดิ์ศรีหรือยังท่านกล้าเดินออกมาชนกับมันหรือยัง คนเขตปริมณฑลของกรุงเทพยอมไหมครับ เรามีธุระจะเข้าไปหาญาติของเรา เราจะไปทำธุระที่กรุงเทพมันบอกว่าเข้าไม่ได้ปิดแล้วกรุงเทพ คนกรุงเทพ จะออกไปต่างจังหวัดจะไปหาญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดมันบอกว่าออกไปไม่ได้มันปิดแล้ว ยอมได้ไหม คนไทยต้องมีมาตรการกับม็อบถอยนี้แล้วนะครับ บาดเจ็บหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เสียชีวิตเสียชีวิตสองท่าน นี่หรือสงบสันติอหิงสาของเขา เมื่อวานนี้ ผมไปหาข่าวทางดินแดง ร้านค้าเขาบอกว่าคุณรู้ไหม มันจะเดินตระเวนแถวประตูห้างร้านค้าต่างๆใครถ้าเปิดประตูอยู่มันจะ เดินเข้าไปแล้วมันจะถามว่ามีกล้องไหมใครมีกล้องถ่ายรูปใครได้ถ่ายรูปไว้ไหมเอาออกมาดู ถ้าไม่ออกมาดูเดี๋ยวมันทุบ พวกชุดสีดำแล้วก็ใส่เสื้อยาวๆข้างในก็คือปืน กองกำลังนะครับข่าวกองกำลังของมันมาประมาณ สี่ห้าร้อย คนกองกำลังของมันคือใครครับ โจรใต้ นักเลงคุมบ่อน นักเลงดูแลกิจการน้ำมันเถื่อน ผู้คุมการค้าของหนีภาษี ยาเสพติด ค้ามนุษย์ สิ่งที่ถนัดของ นักการเมืองภาคใต้ ไม่ใช่ทุกคนนะครับบางคนบางพรรค คิดเอาเองพรรคใดที่ครองเสียงทางภาคใต้มานานที่สุดแล้วไม่เคยแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้เลย คิดเอาเองว่าพรรคใดนะครับ มันถึงเวลาแล้วที่คนภาคใต้อะ จะตื่นขึ้นมาทวงศักดิ์ศรีของตัวเอง ว่าไม่ยอมกับสิ่งที่ชั่วร้ายนี้ สื่อต่างประเทศ ถามมาว่า เอ๊ะทำไมประเทศไทยอ่ะ อยู่ในวิกฤตได้ขนาดนี้ ขอบคุณนะครับประกาศนะครับผม อ๋ออันนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยว <laughs> พูดไปเดี๋ยวเกิดจริงๆขึ้นมาผิดกฎหมายนะครับขอบคุณนะครับประกาศไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวกรรมตามสนองเขาเองครับเดี๋ยวกรรมตามสนองเขาเองไอ้พวกร้านร้านค้าต่างๆอ่ะที่ที่สนับสนุนม็อบนะครับ เพื่อนต่างชาติสื่อต่างชาตินะครับถามมาว่าทำไมอ่ะประเทศไทยปล่อยให้ได้ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทำไมรัฐบาลไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทำไมตำรวจจึงไม่ สามารถใช้อาวุธปกป้องตัวเองปกป้องชีวิตตัวเองและทำไมกองทัพไทยอ่ะ ถึงนิ่งจริงๆตามธรรมดานะครับหลักสากลเนี่ยกองทัพเนี่ยนะครับทหารทุกนายเนี่ยครับต้องอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชน คุณจะอ้างว่าคุณอยู่ข้างประชาชน ผมอยากถามว่าประชาชนของคุณนะคือไอ้เทือกหรือเปล่าคือม็อบนั้นหรือเปล่าคุณประยุทธ์ มันเกินไปแล้ว คุณนิ่งเนี่ย แล้วคุณพูดอย่างเงี้ยมันหมายความว่ายังไง ทหารอยู่ข้างประชาชน ทหารเป็นกลาง บ้านเมืองมันกลียุคขนาดนี้คนทำผิดกฎหมายมากมายขนาดนี้คุณยังนิ่งเฉยอยู่ และพูดออกมาได้ว่า จะไปเลือกตั้ง ถ้ามีการเลือกตั้ง คุณไม่สนับสนุนให้มีการเลือกตั้งเลยเหรอถ้าคุณพูดแบบนี้ คุณพูดแทงกั๊กเนี่ย คุณต้องคิดได้แล้วว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ เขาเลือกอะไร และประเทศไทยประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าปกครองโดยระบบอะไร ทั่วโลกเขารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยปกครองโดยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มันต้องมีการเลือกตั้ง และคนกลุ่มหนึ่งออกมาขัดขวางการสมัครของผู้ที่จะเข้าไปสมัครเป็นสสรับใช้ประชาชนเนี่ย ไปขัดขวางขนาดนั้นน่ะ สงบสันติอหิงสา ด้วยมีการอาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจตายขนาดนั้นน่ะ คุณนิ่งเฉยอยู่ได้ยังไงคุณเป็นผู้บัญชาการทหารบกคุณนำคุณเป็นผู้เจ้านายของทหารกว่าสี่แสนนายเนี่ยถามหน่อยสิ คุณประยุทธ์คุณธนศักดิ์ ถามในฐานะประชาชนผู้เสียภาษี อ่าอยากให้คนไทยทุกคนตะโกนดังๆอย่างนี้ว่ามึงทำเหี้ยอะไรอยู่วะ มึงไม่รู้หรือว่าคนไทยส่วนใหญ่เขาต้องการอะไร มึงไม่รู้หรือว่าประเทศชาตินี่ชิบหายยังไง ชาวโลกเขามองประเทศไทยยังไง กกต.ออกมาพูด อาจจะเลื่อนการเลือกตั้ง สี่เดือนหกเดือนแปดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งปี กกต.เมื่อคุณรับหน้าที่ หน้าที่ของคุณคือต้องการบริหารงานให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นให้ได้ตามกำหนด ถ้าคุณไม่ทำนะ คุณฝ่าฝืนคุณผิดผิดกฎหมาย คุณจะไปฟัง คนบ้าได้ยังไงบอกว่า กฎหมายอะไรต่างๆกูไม่สน อันนี้คำพูดคือของไอ้เทือกนะฮะคำพูดของไอ้เทือกมันไม่สน มันบอกว่ามันสนอย่างเดียวคือตีนของมัน ตีนของมันจะเดินไป แสดงพลัง เรามีตีนไหม ตีนเรามีมากกว่ามันอีก แล้วอย่าลืมว่าตีนของชาวไร่ชาวนานี่ใหญ่และหนักกว่าตีนมึงอีกนะ น้ำหนักมีมากกว่าอีก โอ้เชื่อเลยประกาศปิดกรุงเทพ เป็นผู้สำเร็จราชการแล้วเหรอเนี่ย ฝากบอกผู้สนับสนุนม็อบนะครับ ฝากบอกผู้สนับสนุนม็อบ สองร้อยยี่สิบสี่ปีที่ผ่านมา ที่ประเทศฝรั่งเศสในปี สองพันสามร้อยสามสิบสอง เกิดการปฏิวัติประชาชนจริงๆเกิดขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองใหญ่จริงๆเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับ โดนกิโยตินตัดคอมาแล้วนะครับ อย่าท้าทายประชาชน อย่าท้าทายพลังของประชาชนจริงๆอย่าคิดว่าคนกลุ่มหนึ่งอ่ะ ประมาณสองสองสามหมื่นคนน่ะ จะทำอะไร ให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงจริงๆได้ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆน่ะมันต้องเป็นคนชนบท ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาที่จะทำปฏิวัติน่ะ และถ้าเกิดการปฏิวัติประชาชนขึ้นมาจริงๆนะครับทุกประเทศกลายเป็นสาธารณรัฐหมด ฝรั่งเศส รัสเซีย จีน ล่าสุด เนปาลเห็นมาแล้วนะฮะคนที่สนับสนุนม็อบไอ้เทือกระวังนะครับ อย่าให้พลังของประชาชนถึงขีดสุดความอดทนถึงขีดสุด ประเทศนี้ อยู่ไม่ได้นะครับ วันนั้นอาจารย์สุรชัยออกมาพูดแล้ว ใช่ไหมฮะ อาวุธเนี่ย มีมากนะครับ ประเทศที่จะช่วยอาวุธ ถ้าหากว่าประชาชนจะปฏิวัติจริงๆอย่าคิดว่าประชาชนหาอาวุธไม่ได้นะครับ เพื่อนลาว เพื่อนกัมพูชา เพื่อนพม่าเพื่อนเวียดนาม พร้อมที่จะให้อาวุธพวกเรานะครับ เขาพร้อมที่จะให้อาวุธพวกเรา อย่าคิดว่าเราจะหาอาวุธไม่ได้นะครับ และถ้าเกิดอันนั้นขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขึ้นมาเนี่ย กว่าจะจบได้เนี่ยหลายสิบปีจะเกิดการบาดเจ็บล้มตายกันเยอะนะครับ แล้วถ้าประชาชนปฏิวัติจริงๆเนี่ย ดินทุกตารางเมตรในประเทศไทยเนี่ย จะโดนยึดเป็นของประชาชนแล้วเอามาแบ่งสรรปันส่วนให้ประชาชนทั้งหมดนะครับไอ้พวกรวยๆนะมีแผ่นดินอยู่นะครับ อย่าท้าทายนะครับอย่าไปสนับสนุนม็อบไอ้ไอ้คนถอยนะครับหยุดได้แล้ว ตอนนี้นะครับ โรงแรมใหญ่ๆสี่ดาวห้าดาว บริษัททัวร์ต่างๆไม่ว่าที่ทำ inbound inbound หมายความว่าเอาต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะครับ เอาบาวหมายความว่าเอาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศ นั่งคิดหนักเลยเสียใจ ในการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้น คือเอาเงินไปลงขันช่วยม็อบไอ้เทือก ตอนนี้เกิดขึ้นอะไรรู้ไหม ธรรมดาปกตินี่นี่เดือนธันวาคมมกรากุมภาเนี่ยยอดจองนี่มันจะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่า overbooking เต็มจนเกินล้น แต่ณปัจจุบันนี้นะครับยอดประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หายไปประมาณประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โรงแรมนี่สะเทือนเลย เสียใจที่ตัวเองตัดสินใจผิดพลาดที่ไปสนับสนุนไอ้ม็อบบ้านั้นนะครับ บริษัททัวร์นะครับบริษัททัวร์ เมื่อกี้นี่มีพี่คนหนึ่งเอาร้านทองมาให้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะฮะ บริษัททัวร์ที่ส่งออก ปกติตัวเองต้องจ่ายสมมติว่าต้องจ่ายพันบาท ตอนนี้ต้องจ่าย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทคือถ้าหมื่นบาทก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทจ่ายเพิ่มนะครับเพราะอะไรฮะ เศรษฐกิจไทยไม่ดีเงินบาทตก ตัวเองต้องเอาเงินไปซื้อเงินยูโรเอาเงินไปซื้อเงินอเมริกันต้องจ่ายเพิ่มขึ้นเพราะเงินบาทตก ทัวร์เข้ามาก็ไม่มี ยกเลิกหมด ล่าสุดฮ่องกงก็ประกาศว่า ถ้านักท่องเที่ยวฮ่องกงไปที่ประเทศไทย จะไม่รับประกันการประกันภัยการเดินทางให้แล้วใครเขาจะมาล่ะ ความเสียหายเกิดขึ้นทั่วนะครับ ร้านทองที่สนับสนุน ไอ้พวก ม็อบบ้าเนี่ยนะครับเหมือนกันนะครับ สักวันหนึ่งเถอะเกิดจลาจลแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวโจรใต้มันจะสวมรอยเข้าไปปล้นร้านทองพวกคุณแล้วพวกคุณจะรู้สึก ฝากถึงพี่น้องทุกคนนะครับ ดูดีๆกกต.วันที่สองมกราคมเนี้ย พวกเรา ต้องไปกันอย่าง มหาศาลมืดฟ้ามัวดิน ไปแสดงพลังให้มันรู้ว่าถ้าคุณทำให้มีมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ยพวกคุณต้องรับผิดชอบ ถ้าเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นเนี่ย คุณมาตัดสิทธิ์ของคนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ให้มีการเลือกตั้งซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชนเนี่ย เขาจะแสดงความคิดเห็นว่าเขาต้องการอะไรเนี่ย ถ้าคุณใช้เล่ห์เพกุบาย เลื่อนการเลือกตั้งไม่ให้มีการเลือกตั้งด้วยการลาออกมันพูดมาแล้วนะไอ้สมชัยนะใช่ไหมครับ อีกสี่ท่านน่ะ ประกาศออกมาแถลงการออกมาอาจจะมีการเลื่อนการเลือกตั้ง ใช่เขาจะเลื่อนไปหาเตี่ยเขาบิดาเขาครับผม เขาเขาฟังบิดาของเขาบิดาของเขาคือใคร ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณไง นั่นแหละคือเตี่ยของเขาละตอนนี้ กลัวอะไรหนักหนากับคนบ้ากลุ่มหนึ่งปปช.
ผู้ยิ่งใหญ่ ของประเทศนี้มีไม่กี่คนหรอกครับที่หนุนหลังไอ้เทือก ไม่งั้นมันจบไปแล้ว นะครับที่ทหารไม่กล้า action เนี่ยเพราะเกรงใจผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศนี้ซึ่งมีไม่กี่คนนะครับผมรู้ๆกันอยู่ ไม่ต้องกลัวหรอกครับถ้าไม่มีเลือกตั้งไม่ต้องกลัวถ้าไม่มีเลือกตั้งข้อมูลจากต่างชาติเนี่ยจะทยอยเข้ามาประเทศไทยจะเปิดหน้ากากของใครเป็นใครจะรู้หมดเลย ว่าประเทศนี้นะใครจริงๆที่มันเหี้ยที่มันอยู่เบื้องหลัง ใครนะที่มันเอาทรัพย์สมบัติของประชาชนของประเทศไทยเนี่ยไปไว้ที่เยอรมันบ้างไปไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์บ้างไปไว้ที่สเปนบ้างไปไว้ที่จีนบ้างเดี๋ยวพวกเราก็รู้ฮะ ในช่วงชีวิตของพวกเรานี้รู้ได้แน่นอนครับ ต่างชาติบอกว่าคนไทยนี่อดทนนะคุยกับผมชาลี คนไทยนี่อดทนจริงๆทนได้ยังไงเงียบเฉยอยู่ได้ยังไง คนไทยไม่ใช่คนโง่เขาบอกแต่คนไทยเป็นคนที่อดทนเก่งและอดทนได้นานมากจริงๆแต่ผมว่ามันจะถึงขีดสุดแล้วนะ ผมไปที่อีสานมานะครับไปที่วัด วัดพระวัดป่า มีจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารกาฬ บึงกาฬ สี่จังหวัดชุมนุมสงฆ์กัน ชุมนุมกันยังไง พระสงฆ์องค์เจ้าในวัดเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยฮะ จะนั่งสมาธิจะวิปัสสนาก็ไม่ได้เพราะอะไร ถืออาหารไปถวายอาหารเช้าภาษาอีสานบอกว่าไปจังหันนี่นะ ถามแน่หลวงพ่อบ้านเมืองเฮามันสิไปยังรอดได้ยังไงมีคนกรุงเทพเป็นแบบนั้น มีคนบ้ากว่านั้นมันจะได้ยังไง หลวงพ่อจะฉันก็ฉันไม่ได้ ถวายอาหารเพล กำลังจะฉันห้วยหลวงพ่อยังบ่ตอบด้วยนี่ ตอบเนี่ยเป็นอย่าง มันจะจบยังไงบ้านเมืองเฮาบักเทพมันคือเก่งแท้มันผู้ใดหนุนหลังมัน ดึกมาจะจำวัด เสียงชาวบ้านเดินมาอีก หลวงพ่อนอนละบ่ จำวัด หรือยังอย่าเพิ่งนอนปรึกษาเนี่ยเป็นอย่างล่ะห้วยคนกรุงเทพคือวุ่นวายแท้ลูกหลานโทรมาเนี่ยมันจะไปรอดบ่ประเทศไทยเมืองหลวงเป็นแบบนี้ พระนอนไม่ได้เทศไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ ประชุมกัน มีเจ้าอาวาสหกวัด อาตมาขออาสาหกเจ้าอาวาส จะสึก ไปเฮ็ดหยังล่ะหลวงพ่อ สิไปคาบักสุเทพ สิไปยิงพวกม็อบ พระนี่นะฮะเป็นพระซึ่งท่านเคยเป็นทหารมาก่อน ไปบวชและได้เป็นเจ้าอาวาส ขนาดพระยังเนี่ยยังนอนไม่ได้ยังจำวัดไม่ได้ยังปฏิบัติปฏิบัติธรรมไม่ได้แล้วคนชาวบ้านอย่างพวกเรามันจะอดทนไปต่ออีกถึงไหนอะ ใช่ไหมครับ มี มีเพื่อนบ้านนะครับ เกลียด ไอ้พวกดารา ที่ขึ้นเวที เกลียดมาก พวกดาราส่วนมากจะไปฝ่ายโน้นใช่ไหมฮะตามที่เรารู้กัน ถามผมว่า เอาคุณชาลี ทำยังไง อยากดูละครแต่เกลียดมันแต่อดดูละครไม่ได้เพราะติดละคร ทำยังไงพวกท่าน นะมีมีเจ้านายคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ค้านะครับกับมีเด็ก สาวชาวกะเหรี่ยง เป็นพม่าเชื้อสายกะเหรี่ยงแต่เสื้อแดงรักเสื้อแดงมากรักพวกเรามาก แต่ติดละครจะทำยังไงผมบอกพวกท่านด้วยนะครับแนะนำดูละครดูไปไม่เสียหาย ดูเถอะฮะ แต่ให้จำไว้ไอ้ช่วงโฆษณา ไอ้บริษัทใดก็แล้วแต่มีที่มันลงโฆษณาในช่องที่มีทีวีดาราพวกนี้แสดงนำนะ อย่าไปซื้อสินค้ามัน แล้วบอกต่อๆกันไปบอยคอตสินค้าทุกชนิดที่โฆษณา ช่องที่มีดาราพวกนี้แสดง เล่นงานมันเลยอย่าไปซื้อสินค้าพวกมัน นะครับ ผมบอกพรรคพวกทางอีสานว่า วันไหนก็แล้วแต่ถ้ามันเลื่อนการเลือกตั้งน่ะ ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารที่เป็นสายท่อนำเลี้ยงพวกนี้น่ะ นั่นแหละคือเงินที่เราจะเอามาเคลื่อนไหวกันได้ผมบอก เงินในตู้ของธนาคารพวกนั้นแหละเอามาเลย ถ้ามันไม่ให้มีการเลือกตั้ง มาเป็นเงินค่าใช้จ่ายพวกเรา ถ้าอยากดื่มเบียร์ไปเลย โรงงานผลิตเบียร์อย่างเช่นที่ขอนแก่นเนี่ยไปไปขอดื่มเบียร์มันพากันไปเยอะๆนะไปสักหมื่นสองหมื่น ไปดื่มเบียร์มันฟรี เบียร์อะไร เบียร์สิงห์ใช่ไหม ไปขอดื่มฟรีไปขอดูการทำงานวิธีการทำงานของมัน นะครับ ความอดทนมีขีดจำกัด ขอแรงขอพลังของประชาชนทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะเป็นคนกรุงเทพพระมหานคร ไม่ว่าท่านจะเป็นคนภาคใต้ ไม่ว่าคนคุณจะเป็นคนในเขตปริมณฑลรอบๆกรุงเทพ ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคตะวันตกภาคตะวันออก จงออกมาแสดงพลัง ว่าพวกท่านต้องการสิ่งใดที่แท้จริงในประเทศนี้ ถ้าท่านต้องการเลือกตั้ง ในวันที่สองกุมภาพันธ์ต้องการใช้สิทธิ์ของพวกท่าน พวกท่าน ลุกขึ้นมาก้าวออกจากบ้านมารวมใจกันเป็นพลังของประชาธิปไตยทวงสิทธิ์ของคนไทยหัวใจประชาธิปไตยทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆครับพี่น้องครับให้กับพี่ชาลี